หลายคนไม่เคยเห็น เปิดภาพลูกสาวกิ๊กสุวัจนีสวยเป๊ะได้แม่สุดๆ กิ๊กสุวัจนีภูมิใจในลูกสาว น้องทาชา เป็นเชียร์ลีดเดอร์ในงานกีฬาสีที่โรงเรียน คนชมสวยเป๊ะได้แม่มาก คอยซัพพอร์ตลูกเสมอสำหรับคุณแม่นางร้ายตลอดกาล กิ๊กสุวัจนีที่ว่าลูกทั้ง 3 คนจะทำกิจกรรมอะไรคุณแม่คนเก่งก็มักจะไปอยู่ในโมเมนต์สำคัญของลูกให้กำลังใจเสมอ ล่าสุดลูกสาวคนสวยหมายเลข 2 น้องทาชาในวัย 15 ปีได้รับหน้าที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ในงานกีฬาสีของโรงเรียน งานนี้แม่กิ๊กก็เลยไม่พลาดที่จะไปให้กำลังใจลูกสาวถึงข้างสนาม แถมยังถ่ายคลิปตอนน้องทาชาโชว์สเต็ปเชียร์พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า กีฬาสีปี 65 เสร็จสิ้นผ่านไปด้วยดี ขอบคุณเพื่อนทั้งของมัมและของลูกที่ส่งทั้งดอกไม้และมาให้กำลังใจให้กับตาตาเบอร์ 2 ของมัม ขอบคุณทุกคนมาก ลูกเหมือนจะรีบเต้นรีบกลับเป็นห่วงว่างานเขาจะมาจ่อรออยู่ จากนั้นแม่กิ๊กก็ได้ถ่ายรูปคู่กับน้องทาชาในชุดเชียร์ลีดเดอร์แบบรัวๆ และระบุข้อความเอาไว้ว่า Sport Day ปี 65 กับลูกสาวเบอร์ 2 มัมภูมิใจในตัวตานั้นลูกแซบและมันมาก โดยมีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของน้องทาชาแถมยังชมอีกว่า ยิ่งโตเป็นสาวก็ยิ่งเริ่มฉายแววสวยเป๊ะเหมือนคุณแม่มากค่ะ